สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ ผมอาจารย์ซุป สุภชัยตั้งยริศผู้จัดการฝ่ายเทคนิคและฝ่ายขายของบริษัท YS หรือยังซันนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้จะพา คุณและเพื่อนๆ มาดูอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับ ที่เชื่อว่าช่วยให้คุณที่เป็นดีไซเนอร์หรือเป็นผู้รับเหมา turnkey นำไปเสนอให้กับลูกค้าแล้วเวอร์วังแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ครับเป็น รางไฟ LED ที่มีไฟ LED ในตัว แต่ว่าตอนนี้ครับสต็อกที่เรามีเป็นแสงคูลนะครับหรือ 4,500K ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า motion ในตัวนะครับ เมื่อคุณเปิดบานตู้มา 30 วิมันจะติด และหลังจากนั้นมันจะดับด้วยตัวของมันเองนะครับ มันเป็นยังไงตามผมไปดูในเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้คือตู้เสื้อผ้านะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมี รางไฟที่อยู่ด้านในนะครับ ไม่ใช่ราวแขวนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ซุปจะเปิดตู้ให้ดูนะครับ เมื่อเราเปิดตู้นะครับ จะเปิดซ้ายเปิดขวาก็ตามรางไฟตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวที่ติดนะครับ ตัวที่ติดเดี๋ยวเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่ารางไฟตัวนี้นะครับ เรามีความยาวอยู่ 3 ขนาด แต่เป็นแสงคู่นะครับ และมันก็จะมี motion sensor อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น motion sensor มันจะรับรู้การเคลื่อนไหว แล้วมันจะติดเองในโดยอัตโนมัตินะครับ และถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวภายใน 30 วิมันก็จะดับของมันเองนะครับ มีความยาวอยู่ 3 ขนาดนะครับ ประมาณ 30 40 และ 60 โดยประมาณนะครับ แต่ระยะตัดจริงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ และอย่างที่บอกครับเมื่อเราปิดตู้ไปแล้วแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวครับ 30 วิมันก็จะดับนะครับ นี่เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ และเวลาเราไปติดตั้งนะครับ เราสามารถเซาะร่องและนำ รางตัวนี้เข้าไปฝังได้เลย หรือ ด้วยความสวยงามของเขาอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไปฝังก็ได้ และทำให้ช่างทำงานง่ายด้วยนะครับ เราเพียงใช้คลิปตัวนี้ครับ อาจจะ 2-3 ตัวนะครับ ยึดเกลียวปล่อยเข้าไปที่ แผ่นตู้ด้านบน แล้วก็ สามารถกริปได้เลยครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะมีไฟส่องสว่างในตู้ได้อีกวิธีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ใครสนใจอุปกรณ์ตัวนี้และอยากให้รีวิวหรือว่าเอาเข้าไป demo ติดต่อมาได้เลยนะครับ และถ้าใครถูกใจอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามอาจารย์ซุปและ YS ด้วยนะครับ หรือกดไลค์กดแชร์นะครับ เรามีคลิปวิดีโอที่มีความรู้แบบนี้มาให้กับท่าน ได้ฟังอยู่เสมอๆนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ